กูจะชอบเล่นเกมลักษณะแบบนี้กับเพื่อนเก่งจริงๆเลย
กูไม่ชอบไอ้สัตว์กูรู้เลยเดี๋ยวแม่งก็โหวตกูอีกไอ้พวกไอ้เด็กเหี้ย
ใช่
กูอายุสามสิบสามแล้วนะเว้ยเฮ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 ้ย
เออ มึงคิดว่ากูปัญญาอ่อนอย่างนั้นเหรอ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 
ใช่ไอ้สัตว์
คือจุดมุ่งหมายของเกมนะครับ พวกเรายังไม่เคยเล่นจบนะครับ ฉะนั้นเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ มันจะเป็นชั้นๆไป ในแต่ละชั้นเนี่ย สิ่งที่ทุกคนจะต้องช่วยกันทำหนึ่งเลยก็คือเติมออกซิเจนให้กับยาน ไม่งั้นทุกคนจะตาย แล้วก็อย่างที่สองเลยก็คือหาคีย์การ์ดครับ
ครับ
อันนี้คือหนทางหลักเลย มันจะใช้สามคีย์การ์ดในการปลดล็อกลิฟต์เพื่อลงไปชั้นต่อไปพวกกูรู้แค่นี้
ครับ
เฮ้ย ใครเกิดใกล้กูวะ ใครเกิดใกล้กูวะ เนี่ยอย่างเงี้ยแปลว่าพี่จอร์ดเป็น resident เฮ้ยไอ้จ๊อบจ๊อบมานี่จ๊อบได้ยินกูเปล่า
สวัสดีครับคุณจอร์จ
จ๊อบกูเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสุภาพเชียวนะนายนายนายมาเล่นเครื่องนี้กันดีกว่านายนายของเราเป็นรูปเป้าอ่ะเป็นตัว โอ กลมๆแล้วก็ perfect circle ข้างในเลยนาย
โอ้โหเหมือนกันเลยครับ
มึงรีบบอกของมึงมาโมแต่โอ้โห
บอกว่าเหมือนกันเลยครับ
เออครับขอบคุณครับกูเจอถังออกซิเจนเอ้ยไม่ใช่นี่มันถังไวน์ เอ้ยขอจับนมหน่อย
โอ้
<laughs> ผมกดผิดครับผมจะจะจับกล่องครับ
ได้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 เฮ้ยคีย์แดงนี่เอาแล้วสองอัน
วิ่งเร็วนะครับดูสิครับ
เออเออดีดีดีเพื่อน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 เล่นเครื่องนี้เล่นเครื่องนี้
แล้ว พี่ทิพย์พี่ทิพย์มาหน่อย
อะไรเนี่ยจัดให้จัดให้
เดี๋ยวนี้ มามาเลย
เฮ้ยไอ้จ๊อบมึงก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วครับผมนอนมาเต็ม
โอ้สุดยอดไปเลยนะครับ
เฮ้ยผมเจอคีย์การ์ดครับคุณจอร์จ
เอ้าจัดไปสิครับไอ้จ๊อบมาใส่จ๊อบมาใส่
อะไรพี่ดิ
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เมื่อกี้ใครโวยวายอะไรวะ
เฮ้ทุกคนมาแล้วครับ
ก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ทำพัง
ยายเด็กเหี้ย
กล่าวหาพี่ทิพย์กล่าวหา
เมื่อกี้ไอ้เจงมันมาถึงลิฟต์แล้วมันก็ลื่นล้มอ่ะกูอ่ะคว้ามือของกูไปช่วยดึงเพื่อนขึ้นมา
คือคือพีทิปเว้ยพีทิปโดนโดนต้นกล้ามาถึงก็กอดแล้วพอให้กดออกซิเจนก็กดผิดให้เครื่องพังอ่ะ
อีมูน
กดไม่เป็น
จะโบดไอ้จอร์ดไอ้จอร์ดไอ้จอร์ด
ผมกดไม่เป็น
ผมขอข้ามก่อนครับไม่แน่ใจครับ
ไอ้เจงมึงมากดกูได้ไงวะ
มึงผลักกูมึงไม่อยากให้กูไปลิฟต์กับมึงใช่ไหม
กูช่วยหาการ์ดมากับไอ้จ๊อบไม่มีใครถูกปล่อยฮ่าฮ่าไอ้เจงมึงแปลกๆแล้ว
ใครที่อยู่ใกล้ต้นกล้าระวังไว้นะครับเขาชอบกอดน่ะ
เอา
ได้เลยได้
แล้วทำไม
อีกแล้วเอาอีกแล้วพี่ทิพย์เอาอีกแล้ว
เลยได้เลย
แล้วทำไมไม่โหวตต้นกล้าเรา
ทำไมพี่ทิพย์ชอบมั่ว
นี่กูอยู่กับพวกมึงดีกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูตามติดดีกว่า
ออกแบบข้างในมีกุญแจแดง ข้างในมีกุญแจสีแดงเลี้ยวขวามีกุญแจสีแดงเลี้ยวขวาเข้าห้องไป
มันเปิดไม่ได้อ่ะ
อ่ากูเก็บสีแดงมาแล้วกูเก็บสีแดงมาแล้ว
โอ้
โอเคออกมาออกมาออกมาพี่ทิพย์ออกมาออกมาออกมา
เสียบตรงไหนเสียบตรงไหน
พี่ทิพย์ไม่ออกมา
โอเคเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยออกแล้วออกแล้ว
ตรงนี้มีต้องซ่อมสองคน
อ้าวมาดิ
เฮล
พี่ทิพย์
เฮ้ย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 ขอโทษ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  เฮ้ยช่วย
ช่วยผิดเองอันนี้ขอโทษอันเอาใหม่ขออันนี้รอบนี้ต้องสำเร็จนะพี่จอร์ด easy peasy
สวย
คุณต้นกล้าคุณต้นกล้าจะมาช่วยผมหรือเปล่าครับ
อ้าวก็ผมเห็นว่าพวกคุณมายืนมุงอะไรอย่างนี้ผมก็เลยเข้ามาดูไงครับ
น้ำเนี่ยคนดีๆเขามาดัก
ไอ้ต้องกล้าแปลกๆต้องกล้าแปลกๆไปดีกว่าช่วยกันซ่อมหน่อยใครก็ได้ช่วยกูซ่อมดี
เฮ้ย
พี่จอร์ดพี่จอร์ดอีกก้าสองคนมาแล้วมามานี่มานี่มันครบ
โอ้
เอาเอาเอาไหนไหนเปิดแล้วอ่ะไอ้คีย์การ์ดไป
แล้วมานี่
โอเค
เข้าไปก่อนนะมาสองคนมานี่เลยมานี่เลยสองคนมานี่เลย
มีมีมีเออครบแล้วนี่หว่าพลาดแล้วไอ้พวกไอ้พวก robot
ตรงไหนครับคีย์การ์ดครับ
ตามตามผมมาครับตามผมมาครับ
ไอ้พวก robot มึงพลาดแล้ว
อยู่ตรงนี้
ใส่สีเขียวไปแล้วอันนึงอ่ะ
นี่เรา ครบแล้วครบแล้วพี่เจงครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
นี่ไง
เฮ้ย
ลิฟต์เปิดแล้วเพื่อนลิฟต์เปิดแล้วเพื่อนโอ้โหหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกไอ้สีฟ้าอยู่ไหนวะ
กูมาถึงแล้วเพื่อนกูกูมาแล้วกูมาแล้วกูมีกูมี
เร็วออกซิเจนไม่มีแล้ว
โอเค
ไปเข้าเร็วเข้าเร็ว เฮ้ยตัดแม่งผลักกูอีกแล้วกูเห็นแล้วไปละ
ทิพย์ครับ
ไม่ต้องห่วงครับผมกอดคุณแล้วครับ
ผมแค่มากอดคุณเฉยๆครับพี่ทิพย์ครับ
ผมผมขอโหวตต้นกล้าแล้วกอดผมสามสี่รอบแล้วเนี่ย
ผม เฮ้ยพี่ทิพย์
ผมขอโหวตต้นกล้าครับ
ผมแค่เดินไปกอดคุณทำไมคุณเอ้า
เป็นทิปนะ
ถ้าชอบก่อนแล้วก็
นี่
เฮ้ย
นี่
โอ้โห
หรือว่าสองคนนี้วะ
ผมเป็นคนเอาคีย์การ์ดมาเสียบเลยนะครับอ้าว ผมอยู่ในเตาอบครับ
เขาอยู่ในนี้ครับ
ผมจะให้เกียรติ
เอ้า
ใครจะปลดปล่อยเขาครับ
อยู่ในเตานะครับ
เชื่อผมรู้สึกเศร้ามากเลยว่ะคุณเจสามชา
ใครจะเป็นผู้ปลดปล่อยเขาครับ
ผมอยู่ในเตาครับ
คุณคือเพื่อนร่วมซอย
โชคดีครับคุณเจกันไป
จะเป็นคนสังหารเขาเองเขาหุ่นยนต์แน่
ผมพูดอะไรไม่ทันแล้วล่ะ
แล้ว
ไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยไอ ตาย แล้วกูกลายเป็นเครื่องดูดฝุ่น
อะไรวะ เฮ้ยเล่าแล้ว
บอกแล้วไอ้เจ๊ง
อะไรอะไรไม่รู้เรื่องเลยอะไรวะ
เอ้ยใครอยู่ข้างห้องกูวะ
สวัสดีครับมีใครอยู่ใกล้ไหมกูกูเองกูเองกูเอง
เนี่ยเขาบอกเขาบอกกูอย่างอย่างของพี่จอร์จตานี้พี่จอร์จเป็น president นะครับ อ้าวพี่ทริป
อ้าวสวัสดีเราไปทำภารกิจกันเถอะเพื่อ
จัดไปเพื่อน
รอดออกจากยานนี้กัน
จัดไปเลยเพื่อนของกูเป็นตัว C เพื่อนแล้วก็แบบเอาของมึงก่อนเอาของมึงก่อนเพื่อน
วงกลมแล้วจุดตรงกลางแค่นั้นเอง
วงกลมแล้วจุดตรงกลาง
คีย์การ์ดอยู่ไหนครับมีใครเห็นคีย์การ์ดไหม
เติมเลยครับเดี๋ยวผมวิ่งหาคีย์การ์ดเอ้ย
เฮ้ยเอาแล้วทุบกูทำไมกูจะเติมออกซิเจน
เอ้าไอ้ต้นกล้าตบเจงอีกแล้วนะต้นกล้า
เฮ้ยเฮ้ยต้นกล้า
เอ้า
ต้นกล้าทำเจงก่อน
ผมกำลังจะเติมถังออกซิเจน
หืม
เฮ้ยตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
ผมผมจับให้ก่อนเลยครับ
ต้นกล้าทำร้ายเจงครับ
เดี๋ยวเอาเอาเอา
ต้นกล้าต้นกล้าเตรียมเลย
ไม่ ไม่ใช่กูจอบ
ไอ้ต้นกล้ามันฟาดกูเมื่อกี้อะ
ผมจับตาดูคุณอยู่นะครับผมดูคุณอยู่นะ
เนี่ยมันทำอย่างเงี้ย
ครับผม
ครับคุณเสื้อสี
กล้า
จับตาดูเลยครับจับตา
แดงนะครับ
ดูผมที่ดีเลยครับไปหาออกซิเจนมาครับเดี๋ยวตายครับ
นี่โหล
ผมผมเจอบูคีครับ
ผมเจอก๊าซสีแดงแล้วครับผมเจอก๊าซสีแดงแล้วครับ
นี่มันมุดทางนี้ได้เว้ยเพื่อน easy easy นะเพื่อน
สบายเหมือนเกมเต้น
ไอ้เหี้ยโทษ
จอร์จตั้งใจปะเนี่ย
โทษโทษ
ผมไม่มีใครมีออกซิเจนเลย
เป็นไปได้ไงว่าเหลือโจรมันเก็บออกซิเจนไปหมดเลยอ่ะ
นี่กูมีออกซิเจน
อันนี้จุ้ยในนี้มีออกซิเจนเปล่าจุ้ย
เอ้าแล้วพีทิพย์เป็นอะไรครับเนี่ยเอ้าผมโดนจอดครับ
พี่ทิพย์
ไอ้จอร์จเป็นฆาตกร
ไม่กูนึกว่าถังออกซิเจน
พี่จอร์จแน่ๆเลยพี่จอร์จดองออกซิเจนแน่ๆเลย
โอ้ย
พี่จอร์จแน่ๆเลย
กูนึกว่าถังออกซิเจน
ไหนเนี่ย
กูนึกว่าถังออกซิเจน
เลย
จะตายแล้วไปอ้อย
เอ้ยทำไมครั้งนี้มันไม่มีออกซิเจนเลยวะ
กูอมไว้สามกระบอกกูไปเอาที่ไหนกันอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อมซะแน่นเลยออกซิเจนอ่ะ
ไอ้เจงมันไม่ใช่คนดีหรอกเพื่อน
เฮ้ยก็มันตามบทแต่ว่าเดี๋ยวถ้ากูเป็นคนดีกูจะพูดเลยอย่างพอกูเป็นคนเลวกูไม่กล้าพูดไงเนี่ยถ้ากูเป็นคนดีปุ๊บกูจะประกาศตัวเลย ผมเป็นคนดีครับ ดี
เอ้ยของกูเอ่อซีคว่ำเพื่อนเออซีหงาย
ของกูซีหงายแล้วก็มีขีดมีจุด
มีขีดมีจุดเหรอเพื่อน
ฮะกลมใหญ่ๆกลมเดียว
เอ๊ะมันไม่ใช่นะเด้ซี
เหมือนไอของกูมันมีขีดกับมีจุดอยู่ข้างบนน่ะเห็นป่ะ
โอ้เห็นแล้ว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 เอ๊ะมัน
ของมึงรูปอะไร
มันไม่ใช่นะเพื่อน
ของมึงรูปอะไร
ของกูเป็นซีหงายมีขีดอยู่ข้างล่างเพื่อน
เชื่อได้ไงอ่ะก็สัญลักษณ์มันคาตากูเลยมีขีดอยู่ข้างล่างเหรอ
เนี่ย เออมีขีดอยู่ข้างล่างเพื่อนแล้วก็มีจุดแปดจุดเพื่อนเอ
อ้าวไม่ใช่ จุดแปดจุดด้วย
อ เออมีแปดจุดอ่ะ
อ่าผมผมไว้ใจจุ้ยครับเพราะว่าจุ้ยช่วยผมทำงาน
ผมไม่โหวตครับ
ใช่ใช่ผมก็ไว้ใจจุ้ยเพราะเมื่อกี้ผมไปเปิดห้องกับจุ้ย
เอานี่มันคนดีที่แท้จริงนี่นะ
นี่
ตอนนี้ยังยังไม่มีใครที่ดูน่าสงสัยนะนะครับ
สุดยอด
ไปครับพวกเรา
ไหน
เลยครับ
ต้องรอด
ครับ
เฮ้ยไม่เคยมาที่ชั้นคาสิโนเลยนะ
นี่ผมเติมถังออกซิเจนโชว์อีกแล้วนะครับ
ยังไงวะเนี่ย
แค่เติมออกซิเจนก็เป็นคนดีกูก็เติมได้ไปโท
อย่างนี้ไปไหน
นี่นี่ตรงนี้ขึ้นไป
โอเคตรงไหนตรงไหนตรงนี้
นี่ขึ้นไปขึ้นไปไฟไหม้อยู่นะ
แจม แจม ว้าวเยี่ยมๆไปเลยนะ เฮ้ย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 
เจออะไร
เออโอ้โหตกใจเลยนะครับผมมีเบาะแสผู้ต้องสงสัยครับผมได้เบาะแสมาว่าเป็นคุณเจงไม่ก็คุณจอร์จนะครับ
เฮ้ยเสียง
ต้นกล้าเอาซะแล้ว
ใช่
ความ
ครับต้นกล้าครับ
อะไรครับ
ผมผมจ๊อบนะครับ
โอ้โอ้ย
สองตัวนี้กูว่าตุ่นตุ่น
เอา
โอ้ย โอ้ยเมา
จ๊อบเป็นอะไรครับเนี่ย
เมา เมาจับจับตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่จับตามมานี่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 ของโคตรดีเพื่อนอันนี้ของโคตรดี
เดี๋ยวผมช่วยเลยครับ ไหนครับ
ขอลอง
<laughs> โอ้ยเมา
เอ้าคุณจุ๋ยไปซะแล้ว
หายไปแล้วคุณจุ้ย
ตายไอ้เหี้ยจุ้ยตายใครฆ่าจุ้ย
ผมขอ ผมขออนุญาตสงสัยคุณเจงครับ
อ้าวคุณเจง
ผมก็สงสัยคุณต้นกล้ามาโยนใส่ความอย่างนี้ผม
พอล่าสุดตอนผมไปดับไฟผมไปดับกับคุณจอร์จไม่รู้อะผมรู้สึกคุณเจง
ผมก็รู้สึกว่าคุณต้นกล้ามาใส่ความผม
ใส่ความตรงไหนทั้งถังทั้งคีย์การ์ดนี่ผมทำหมดไฟผมก็ดับเนี่ย
ก็จริง
อย่าเลยอย่าเลยผมไปทำงานกับคุณคุณทิพย์มา
เอาแล้วโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหผมไม่มีสิทธิ์จะพูดเลยเหรอโอ้โห
แม่ทิพย์ก็รู้สึกกูใช่ไหมมันมาใส่ความกูคือของ
ผมกดเอง ฮึบ
ไป
จะทำงานอยู่แล้วมาใส่ความกู
ไปไป ไป
เอ๊ะชั้นนี้ดูเหมือนจะไม่มีของดีนะครับ
โหเซ็งเลยครับ
ทำไมมันดูไม่มีอะไรเลยวะ
เนี่ยมันมีเกมเต้นให้เล่นนะเพื่อน มันมีเกมเต้นอ่ะ เอ้า
ไอ้จอร์จหนีไม่ได้แล้วเหรอ
ไงพี่จอร์จตามมาแล้วให้เหมือนจุ้ยเลยจุ้ยก็ escape the ship เหมือนกัน
เอ้านี่ไงพี่จอนพี่เจง
<laughs> แล้วทำไมกูได้ศูนย์แต้มเลยวะ
ไม่ทำยี่อะไรเลยอ่ะ
กดออกหรือเปล่า
มึงอะเป็นผีแล้วมึงดันหนีไง
ใช่
โอ้โหโคตรเหี้ยเลย
ใช่
เฮ้ย เฮียหนีไปไหนวะ
เอาเว้ยขันแข็งแล้วเว้ยทีนี้เว้ยเฮ้ยเพื่อนจ๊อบอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยจ๊อบอยู่ไหนมีใครเห็นจ๊อบบ้าง
อ่าไอ้จ๊อบ
ไม่เห็นเลย
เฮ้ยนี่ไงนี่กูเอาการ์ดเขียวมาใส่ก่อนนะพี่
ผมว่าอยู่ข้างล่างผมข้างล่าง
จัดไปแจมแจม
ไหนครับคุณทิพย์ครับ
เฮ้ยไอ้จ๊อบเสียงจ๊อบนี่มาจ๊อบ
ครับผมอยู่ข้างบนครับ
นี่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 ตามลงมาตามลงมา
ว่าไงครับ
นี่นี่นี่กูเจอกูเจอคีย์การ์ดน้ำเงินแล้วกูเจอคีย์การ์ดแล้ว
จ๊อบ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 
เก๋ใส่เลยนะ
ครับ
ข้างหลังข้างหลัง
เก๋
เฮ้ย
ทางเราอยู่แล้วเพื่อน <laughs> เพื่อน
สบายดีนะไอ้สัส
<laughs> สบายดีไอ้เหี้ย
เฮ้ย
นี่
ใครผลักกูอีกวะเนี่ยไอ้สัตว์ยานะ
เอ้ยนั่นแน่
เออยังไงยังไงเฮ้ยอะไรวะน่ะตรงนั้นอะ
คุณพีทิพย์น่าสงสัยนะครับคุณอ่ะ
น่าสงสัยนะครับ
ใช่ครับ
พีทิพย์ตุนตุนเหรอ
ทำงาน
พีทริปโหวตจุ้ยกับเจสามชาผู้โหวตจุ้ยพีทริปเหตุผลอันใดที่คุณจะไม่ให้ผมโหวตคุณนะ
เอาแล้ว
เพราะว่าเขามาระแวงระแวงผมก่อนคือผมมีเครื่องสแกนการ์ดแล้วที่ผมทำงานกับเจสามชาติก่อนที่เขาจะเมาไงแล้วผมก็ไปทำงานกับต้นกล้าด้วยผมช่วยเดินเปิดประตูให้ไม่มีพลาดสักครั้งเดียวนะครับ
พีทริป อ้าวแล้วทำไมคนเขาถึงโหวตคุณแล้วพีทริป
คุณขาด คนนั้นเขาพารานอยไปเองเขาระแวงไปเอง
คุณทิพย์ที่ผลักไปทั่วแล้วก็ล้มไปทั่วเลยครับผมก็
ใช่ผักไปทั่ว
ว่า
ผม
เลยสงสัยแล้วครับ
แปลก
เนี่ยเป็น
ผมตัดสินใจแล้ว
เอา
พวกคุณกำลังทำสิ่งที่ผิดที่สุด
ผมว่าผมเอาสิ่งที่ถูกนะครับ
เดี๋ยวทำไมตอบเพี้ยนกันวะ
เออทำไมตอบ yes วะ
ดูดิผมผมมีเครื่องสแกนการ์ดดูดิ
ๆมันก็แค่สแกนการ์ดแต่การ์ดมันไปเดินหยิบเอาก็ได้
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยแม่งมีแม่งไปตัวเดียวแม่งตอบ
ไม่ใช่เหรอ
yes <laughs> กูอยู่ในคนประเภทไหนกันนี้อ่ะ เฮ้ยแจงห้องไฟไหม้
อุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
ระวังเฮ้ยไอ้เหี้ยติดเจ๊ก เจ๊ก
เอาแม่ง
เจ๊ก ไอ้เหี้ยติดเจ๊ก เฮ้ยขอโทษอันนี้อันนี้ไม่ตั้งใจจริงพี่จ๊อดขอโทษ
ตัวไว้ก่อน
นี่นี่พี่จ๊อดพี่จ๊อดขอโทษทางน้ำตาอย่าฆ่าพี่จ๊อดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมยังไม่ไม่เป็นไร
โอเค
เอ้ยกูว่ากูไม่รอดตานี้อยู่แล้วอ่ะคือยังไงซะกูก็เข้าห้องปกครองแน่นอนกูอ่ะกูยอมเข้าห้องปกครองแต่กูพูดจริงว่ากูกูไม่ใช่ขอบคุณ
อะยังไงเอา
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เอ้ยอะไร
ยังไง
เอ้า
เฮ้ย
แปลกแล้วผมว่าแปลกแล้ว
เอาอะไรเนี่ย
เออคุณเห็นโหทำทำขนาดนี้แล้วยังไม่โกรธกันเป็นไปได้อย่างไร อ้าว
นี่ไงเป็นไงล่ะแพ้ไปดิ
ไอ้เจงมันได้เป็นผีทุกตาเลยนะเว้ยตอนเนี้ย
กูบอกแล้วคนมันเป็นคนเร็วอ่ะกูถามหน่อย
คนเลวจริง
ว่า
คือผู้ร้ายมีสองคนผ่านชั้นแรกมึงโหวตออกไปหนึ่งคนมึงบอก yes ได้ยังไง เหี้ย
ไอ้จังหวะนั้นที่มีคนกดเอาตามเลยตามเลยเลย
เออกูก็เหมือนกันกูเห็นมันกดกันกูก็เอากูก็ตามด้วย
เอ้ยคนปกตินี่หว่าสแกนเพื่อนสแกนมันขาดการ์ดเดียวแล้วขาดการ์ดสีฟ้าเพื่อน
เหลืออีกอันเดียวเหลืออีกอันไหนครับ
ไอ้จุ้ยอย่ามากวนเจงสิ
นี่ใช้คีย์การ์ดป่ะครับเนี่ย
ไหน
เนี่ยครับส่องอะไรกันครับ
เออนี่ แบบกูแบบ
น่าไปทำหนัง
เอาเอาเอาคุณจุ้ยผลักผมทำไมครับเนี่ย
เฮ้ยคุณจุ้ยเอาแล้วคุณจุ้ย
คุณจุ้ยคุณจุ้ยครับเมื่อกี้คุณผลักผมทำไมครับ
เฮ้ยใครอ่ะ
ไม่ตั้งใจผมขอโทษครับแค่
โอเคไม่เป็นไรครับ
เอกฉันท์เอกฉันท์
นี่เข้าไปในนี้ใครก็ได้เข้าไปที
อันนี้ อันนี้ผมไว้ใจคุณได้ไหมเนี่ยพี่จอร์จ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้แจง
อ้าวอ้าวแน่แน่ดูนี่ผมว่าแล้วชัดแล้วพี่จอร์จแน่นอน ชัดแล้วพี่จอร์จ
ไอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอา
ชัดแล้วพี่จอร์จพี่จอร์จเลยอย่างงี้
เอาแล้ว เอา
ชัดแล้วพี่จอร์ดแน่ๆเลย
โอ้ขอบคุณโอ้ขอบคุณไอ้ต้นกล้าจะฆ่าผมครับต้นกล้ามันจะฆ่าผมครับ
จอร์ดเมื่อกี้จะฆ่าพี่เจง
ห้องนั้นอยู่เว้ยเราเช็คดูก่อนไหมเพราะว่าถ้าสมมติห้องมันจะเปิดค้างไว้นะ อัน
เฮ้ย
ห้องนั้นเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
มีเสียงต้นกล้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ากูจุดไฟได้อ้าวทีนี้งานหยาบแล้ว
ไอ้จอน
งานหยาบแล้วกู
จอนทำอะไรอ่ะ
แม่งเอ้ยอยู่ที่นี่แม่งไปจุดไฟแช็กอ่านี่ไงสีแดงไปจุ้ย
แดงการแดงเจอแล้ว
ออกมาออกมา
รอดแล้ว
เราไป
รอดแล้วแต่กูนี่อาจจะไม่รอด เอ้าต้นกล้าหาย
อ้าวไหน
มามาหกเหลือห้า
อันนี้ใครอ่ะ
เอาแหละ ช่วงประชุม
เชิญอภิปราย
นี่ชั้นสุดท้ายแล้วนะ
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นทำไมโหวตกูมึงยังไม่มีหลักฐานอะไรเลยอยู่ดีๆมึงกดแล้วเหรอ
เฮ้ย
ผมเห็นหมดเลยครับพีทิพย์ครับตอนที่คุณดับไฟกับต้นกล้าคุณทำอะไรครับ
ไม่รู้กูตามน้ำเลย
เห็นได้ยังไงใครจะไปเห็นบ้าเปล่า
แอบขโมยไปด้วยก็ได้
พวกมึงต้องตายกันหมดแหละพวกมึงต้องตายกัน
ต้องออกซิเจนตรงนี้ก่อนออกซิเจน
ใครข้ามไปไหมใครข้ามไปไหม
พี่ขอขอคุณช่องออกซิเจนตรงนี้ก่อนพี่จ๊อบมา
อ้าวเฮ้ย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 ไอ้แจงแจงดูแลตัวเองไอ้แจงมึงดูแลตัวเองเพื่อน
ไอ้ไอ้ไอ้จุ้ยไอ้จุ้ย
พี่จอร์ดพี่จอร์ดฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่ายิง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้แจงกูวิ่งหนีก่อนจุ้ย นี่แหละอ่าทีนี้เรารอทีนี้เรารออ่า เอาไอ้เหี้ยไอ้แจงกลับมาไอ้แจงกลับมาไอ้แจงกลับมาช่วยข้าจับก่อน ไอ้แจงอ่า โอ้ยเล่นต่อไม่ได้ออกซิเจนกูมึงมีไหม เออ
โอ้โหจังหวะโคตรเอา
ไอเด็กเหี้ย
timing เขาดีจริงเขาผลักร่วงเลย
ไอ้จุ้ยโดนผลักตกตายไอ้เจงตายที่เดียวกับไอ้จุ้ยเลย
แล้วประเด็นคือพี่เจงเป็นเป็นด้วยด้วย
กูเป็นหุ่นยนต์ไอ้เหี้ยแล้วกูก็กล่าวว่าเออไหนลองเชื่อใจมันว่ากลับไปแบบเออ
แล้วทำไมพี่จ๊อบล็อกจุ้ยอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าไอ้จอร์ดเป็นทีนี้พอพี่ไปล็อกไอ้จอร์ดใช่ไหมแล้วจุ้ยมาล็อกพี่แล้วจุ้ยบอกว่าพี่จอร์ดเอาเลยเอาเลยกูนึกว่ามึงสองคนเป็นเลยทีเนี้ย แต่ไอ้จอร์ดก็ไม่ฆ่ากูกูก็เลยเอาวะไอ้เก่ง
เฮ้ยมามามาใครก็ได้ที่ไม่ใช่ต้นกล้ามาห้องห้องห้องไฟฟ้าข้างหลังหน่อย
ไอ้จุ้ยแน่นอนไอ้จุ้ยอยู่คนเดียวไอ้จุ้ยแน่นอน
ไอ้จุ้ยกูไอ้จุ้ย
ชัดเลย
ชัดเลยเหี้ย
ชัดเลยไอ้ จุ้ยอยู่คนเดียว
เฮ้ยกูได้การ์ดจุ้ยพีทิปจอร์ดเจสัมชา
อยู่ไหน
ลิฟต์ลงมาอยู่แล้วพอเราลงหมดปุ๊บมันก็ตามมา
นั่นไง
ที่ทำไมอยู่ด้วยกันนะ
ไหนมาช่วย
เป็นเติมออกซิเจนมาครับ
อะไรนะ
เติมแย่ขึ้น sabotage
นี่พี่จอร์จได้การ์ดมาเพิ่มนะ
ชื่อหรือเปล่าดูดีๆ
นั่นไงชื่อใครวะ
ข้ามหมดเลยเหรอ เสียใจว่ะ ทำเลย
แสดงว่าพีทิปไอ้จอร์ดแล้วก็เมื่อกี้ใครที่ไม่ใช่ไอ้จุ้ยอ่ะคนนั้นน่ะปลอดภัย
เฮ้ยข้างในในในห้องนี้มีการ์ด
ห้องไหนห้องไหน
ห้องนี้มีการ์ดแต่ต้องมีถังดับเพลิงเพื่อนเอ้ยนั่นไฟไหม้เออเออฉีดฉีดฉีดข้างในมีการ์ดเพื่อน เฮ้ยไปลงไปลงน้ำไปลงน้ำ ไอ้เหี้ยคนถือถังดับเพลิงติดไฟกูจะบ้าตายอยู่กับคนประเภทนี้ ไหนไหนโยนโยนโยนให้แม่งยังไงวะ นี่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  นี่นี่นี่โยนไปแล้ว โยนไงวะ เออ
เกือบตาย เอาละ
เข้าไปเข้าไปเอามีอะไรข้างในกูต้องเล่นเกมเต้น
ปล่อยเลยจอดปล่อยเลยจอดปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยจอดปล่อย
ทำไมต้องปล่อยครับต้องการเอ้า ไอ้จ๊อบไอ้จ๊อบมึงใช้
ผลักกูลงน้ำ เป็นคนเลว
กูอาจจะโดนทำเป็นเครื่องมือแต่กูชอบ
มันผลักกูจริง
มีใครได้ยินไหมเจอแล้วเจอแล้ว
อ้าวแจมเลย
มาเลย ชิวๆแล้วเพื่อนชิวๆไอ้เจ๊อยู่ไหนมาแล้วเร็วเพื่อนเพื่อน มาเลยเพื่อนเพื่อนเร็วเพื่อน ค่อยๆเข้าเพื่อน
ไปหนึ่งนะ ต้นกล้าหายอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เจ้าเป็นผีโดนกูฆ่าไปแล้ว
เอาจริงเหรอ
ผลักกูลงน้ำอ่ะ
เอานี่ก็ผีหมดแล้วดิอย่างเงี้ย
หมดแล้วครับ
เฮ้ยแต่กูว่าอาจจะจริงเพื่อน
ไม่รู้นะกูว่าชัวร์
กูว่าก็ชัวร์
พี่จุ้ยไปตั้งแต่คนแรกเลยโอ้โหทำไงแล้วพี่แปะโคตรแสบ
ไอ้เหี้ยต้นกาเป็นโคตรตลกอะ
นักการก็นึกไม่นึกว่าพี่จอร์จจะปล่อยนักการตายเว้ย ตอนนักการก็ทำดีมาทั้งเกม
อ๋อได้ออกซิเจนมา
สอง
ด้วยหนึ่ง
ชัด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 
ผมผมมีหลอกครับผมมีหลอก
ผมว่าผมว่า
ได้อย่ามาโดน
เอกสารที่ผมเจอบอกว่ามีต้นกล้าเจงจอร์จจุ้ยอยู่ในผู้ต้องสงสัยครับ
ผมเกิดขึ้นห้องเดียวกับคุณเจสามชาครับต้องแล้วเราอยู่ด้วยกันครับ
แล้วยังไง
ช่วยกันทำงานครับผมใส่ออกซิเจนผมไปเปิดหาหากุญแจพวกคุณไงครับ
ผมยืนเต้นครับ
ผมเห็นแล้วครับ
หลักฐานยังไม่เพียงพอนะครับแต่ว่าเราเก็บไว้ในใจก่อนว่าในสี่คนนี้มีแน่นอน
จำรายชื่อเหล่านี้ไว้นะ
เฮ้ยขอขอแรงคนหนึ่งผมเจอการ์ดเขียวขอแรงคนหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย
ไหนไหนไหนอยู่ไหนพีทิพย์อยู่ไหนครับ
เอามาเลยครับ
อุ้ยผิดผิดที่ครับ
มีคำหน้าสระว่ายน้ำ
ไหนครับไหนครับตรงไหน
เฮ้ยกูเจอการ์ดแดงกูเจอการ์ดแดง
ไหนครับไหนครับตรงไหนครับ
เฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิด กูกดผิดกูกดผิดไอ้เหี้ยเอาละกูมอบแล้วอย่างนี้กูมอบแล้วโอ้โห
คนไหนใครใคร
โอ้ โอ้ต้นกล้า
เอาคุณนี่
มึงก็ต้องรู้ว่ามันเล่นผิดกันได้
โอเคครับ
จริง
เดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับเดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับ
คุณเจงเข้าในห้อง airlock นะครับแล้วคุณจอร์จก็กดออกไปเลยครับ
อ้าวนั่นละ
กูรู้นะว่ากูไม่รอดแน่นอนแต่ว่ากูไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ทันแล้วครับ
ทันแล้วครับ
บ๊ายบายครับ
สู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้นนะครับ
ทางพอดีอะไร
แบบนี้แม่งไทยใจเลย
โหแบบนี้
ผมกดให้
กูกดผิดเพื่อน
เฮ้ยไอ้จ๊อบไอ้จ๊อบเป็นไอ้มีคนมีคนไอ้จ๊อบผลักไอ้จ๊อบผลัก
กูกดผิดเพื่อน
ไอ้ช่วยช่วยไอ้ทำไมช่วยไม่ช่วยอ่ะ ไอ้ ไอ้จ๊อบผลัก เฮ้ยนี่มึงเป็นทั้งคู่เลยเหรอไอ้เหี้ยไม่นะ
โอ้โห เอ้ยสวย
ชนะเลยเหรอ
สวยสวย สวย
เอ้า กูกูผลักกูผลักโจรตายหมดเลยเหรอ
จุ้ยกูขอโทษ
ไอ้นี่นี่นี่คือกูผลักผลักจ๊อบจุ้ยแล้วกูชนะเลยเหรอ
ใช่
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 ไอ้ใครวะใครวะ
room service ครับผม สวย
ชัดชะชัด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 ชะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรไม่ทำงานทำการทำไมมาเต้น
ฮึชะ ชัดชะชึชะฮึชะชะ
มาเต้น
ชัดชะฮึชะ อ่ะเนี่ยคนอื่นทำงานเสร็จหมดแล้วก็หมดเวลาอู้เพื่อน
ครับผม ทำงานเสร็จไปแล้วเหรอ มีใครเก็บล็อกได้ไหมครับผมไม่เจอล็อกเลยครับตอนนี้
ได้ครับผมเก็บได้ครับ
ไม่มีเหมือนกัน
เอาแล้วจอร์จจุ้ยต้นกล้าเจง
จอร์จจุ้ยต้นกล้าเจง หนึ่งในนี้เป็นหุ่นยนต์
กูว่าไอ้จอร์จไม่น่าใช่อู้งานขนาดนั้นนะมันอยู่เต้นกับกูเนี่ย <laughs> ไม่ทำอะไรเลยไม่น่าใช่
กูมีถังดับเพลิงเพื่อนอ่าไอ้จ๊อบมีกูไปดับตรงนู้นนะไอ้จ๊อบ
ได้เลย
จ๊อบกูไปดับตรงนู้นนะ
ว่าไงเออกูได้ยินแล้ว
มันได้ยังวะยังยังยังจอ
แรก
มาเลย
มันให้กูดับตรงนี้ทำไมวะไอ้เหี้ยมันไม่มีอะไรให้เลยอ่ะกูดับตั้งนาน
ห้องข้างๆมาห้องข้างๆ
เอ้ยตรงนี้ดังตรงนี้ดังตรงนี้ดังอยู่ นี่ไงเห็นไหม
สุดยอด
ไงจอร์จเอามาใส่ได้ เฮ้ยเอาไว้พวกเราอยู่กันครบอยู่กันครบ
ผมในในล็อกผมบอกว่า จอร์จกับจ๊อบหนึ่งในนี้มีคนเป็น
อ่ะงั้นเปิดของผมมาล่ะเปิดของผมมาล่ะ
ไอ้คือคนชี้ซ้ำจากสี่ทิศแรก
เอาเอาเอาได้ อ้าว
อ้าว
อ้าวนั่นไงมีคนปั่นป่วน
อ้าว เฮ้ย
แต่ใครโหวตเจสามชาติกันเลย
จะ เอ๊ะ
ไอ้จ๊อบเหรอ
กูใส่ออกซิเจนไปสี่ถังเลยนะคะชั้นเมื่อกี้ค่ะ
คนที่โหวตไอ้จอร์จ
ดีๆนะคะ
มีต้นกล้าไอ้จุ้ยไอ้ทิพย์อ่ะไอ้ขอเหตุผลหน่อยดิ
ผมรู้สึกว่าเขาเดินแปลกๆครับดูจากลายวิ่งแล้วเขาวิ่งแปลกๆครับ
กูกดตาม
อย่างไรดีวะเจง
ไงดีวะจอร์จไม่เราเราต้องรวมพลังกับไอ้จ๊อบสองคน
ไม่ทันแล้วค่ะ
ข้ามได้ใช่ไหมเพื่อน
เชื่อพีทิปได้ปะวะเนี่ย
เชื่อได้เชื่อได้ต้นกล้าเชื่อได้ <laughs> ไปเลยเชื่อได้
พี่ชอบ พี่ชอบ หลอกหลอก
พีทริปกับเจสามชาอะไรไอ้เหี้ยอ่านไม่ทัน
เอางั้นถูกแล้วเฮ้ยแสดงว่าเราตัดจ๊อบถูกแล้วถ้าบอกพี่ทิพย์กับเจถามชาเพราะกูไม่ใช่กูคนดี
ถูกคนแล้ว
อ่าเดี๋ยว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 
จุ้ยไม่ยอม
เฮ้ยแต่ว่าในหลอกกูมีไอ้จอร์ดด้วยนะ
ไม่รู้ละ
ถามว่าทำไมไม่
ไม่รู้ละ
จุ้ยเหรอ
ไม่ไว้ใจจุ้ยอ่ะ
รีบมาซ่อมอันนี้เร็วมาซ่อมนี้ก่อนออกซิเจนจะได้เพิ่มอ่าไก่ต้นกล้าไก่จ้อยอะกดเลย
โอ้โหคู่กับต้นกล้า
โธ่
จุ้ยไม่พูดอะไรเลยวะ
จุ้ยมันแปลกๆมันเงียบมันไม่ยอมมา
เออ
จะโทษพี่เฉยๆโทษโทษโทษไม่ทำอะไร
แน่แล้วดู นี่เขาวิ่งไปโชว์ด้วยนะรอบหนึ่งอ่ะ
อันนี้แหละใครจะเป็นคนไปก่อน
วิ่งได้ใช่ไหมเพื่อน
แน่แน่ดูดูเขาทำตัวล่อดูดู
โอ้มั่นใจ
มันกดให้เราแต่มันล่อซื้อหรือเปล่า
เอา ยังมีเวลาเอาไงดีวะเอาไงดีวะ
จริงๆปล่อยให้เขาไปนี่ถ้าเขาเป็นนี่เราแย่แล้วนะเพราะเรากดไปมันจะไม่ override อ่ะมันล่วงเว้ย
อ๋อไม่ไม่ไม่เรา ได้นี่
ถ้าเขาปล่อยมืองั้นชัดแล้วนะงั้นสามคนจัดการหน่อยนะ
เออเออได้
เฮ้ย
จุ้ย
ไอ้จุ้ยเหรอ
ยังไง
ไอ้จุ้ยเป็นไอ้จุ้ยเป็นโหแล้วจะไปยังไงวะเนี่ย
ไอ้จุ้ยเป็นอะกูรู้
แล้วเราต้องทำอะไรต่อวะเอาจริงๆแล้วอะ
เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะเพื่อน
ไปเลยไปเลยไปพร้อมกันเลยไปพร้อมกันเลย
เฮ้ยไปพร้อมกันด้วย
ไปแล้วชาได้จุ้ย
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้อย่างนี้ก็หวานกันละเชียว ไอ้อย่างนี้ก็หวานกันเลยเชียว
เป็นสามคนเหรอ
ไอ้อย่างนี้ก็หวานกันเลยเชียว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะไอ้จ๊อบไม่ใช่เหรอ
โอ้โหอุตส่าห์เชื่อใจ
ยังไงชัดเจนเลยบอลไก่จุ้ยดูโอกัน
โอ้จ๊อบขอโทษ
โอ้โห
ไอ้จุ้ยมันเลวมากรีบเข้าข้ามไปก่อนเลยไม่วิ่งโชว์ด้วย
ทำไมอ่ะ
Sleeper Premiere Twitch RUBSARB.